สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับผมนี่ก็อยู่กับผมในกับช่อง Nucleus Chanel TV นั่นเองวู้ซึ่งในครั้งนี้เราก็จะพามาเล่น map scp Tower Defense นะครับ ตามสัญญาเลยที่ผมที่ผมแบบพูดในชุมชนว่าจะให้เล่นแบบอะไรระหว่าง scp Tower Defense อี พี สอง กับ Piggy ก็ได้เล่นแบบนี้นะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็อย่าลืมกดดิ่งด้วยนะครับ ถ้าใครกดแล้วมาดูกันเลยวู้ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาตัวคนเดียวนะครับว่าจำแบบนี้ได้หรือเปล่าเนี่ย อัปเดตเยอะเลยผมไม่ได้มาคนเดียวนะ มาเรามาทักทายเสียง ผมเพื่อนผมนะครับสวัสดี
สวัสดีครับทุกคน ถ้าทุกคนจำเสียงคนนี้ได้ทุกคนสวัสดีทุกคนคือทุกคนคือตำนาน
ครับ
ถ้าทุกคนจำเสียงนี้ได้
อ่านะอ่าท่านผู้ชมจำคนนี้ เอิมเองออแกจำคนนี้ได้หรือเปล่าครับ ออแกนที่ที่โผล่อยู่ดีๆก็โผล่มาในคลิป S ในคลิปแบบ
เอาจริงๆพวกผมเออเนี่ย
เล่นแบบดอ ห้องเอหกศูนย์
ออร์แกนออร์แกน ออร์แกนเคยทำเคยทำคลิป เคยทำคลิปกับ Nucleus มาแล้วสองรอบ แต่แต่ Nucleus ไม่ได้ลง ก็เลยทุกคนน่าจะจำไม่ได้
ครับ
หรือจำได้ไม่รู้
ใช่ครับ แต่ถ้าแต่ถ้าคนดูจำได้จริงๆอ่ะ ก็คือจะจำเสียงคนนี้ได้เลย ในคลิป
ถ้าทุกคนจำได้จริง
เอหกศูนย์
ๆ ถ้าทุกคนจำได้จริง ๆ แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ทุกคนจะต้องคอมเมนต์มาได้ว่าจำเสียงคนนี้ได้
ใช่ครับ
ไม่ไม่ไม่เออ
วันนี้ก็ถึงเวลาคนนี้มาออกโรงกันนะครับ
ลองตก
ทุกคนครับตอนนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับทำไมผมถึงเป็นโครงกระดูก
ไม่ไม่คุณกด
เพราะผมเป็นผีหลอกวิญญาณหลอนช่วยด้วยผีหลอกวิญญาณหลอน
เออผม
เริ่มเลยไหม
คน
ก็ก็คือน้อง
เริ่มเลยไหม
คนครับ
ก็คือน้องโล้นนะครับ น้องโล้นเขาน้องโล้นเขาถึงวัยอันควรแล้ว น้องโล้นน้องโล้นเขาแก่เกินไปในตอนนี้เขาก็เลยตายกลายเป็นผีหลอกวิญญาณหลอน
ไม่ตอนนี้น้องล้นเป็นบุ๊กไปแล้ว ทุกคนไม่ต้องสงสัยน้องล้นกลายเป็นบุ๊กแล้วก็ไม่มีเสื้อ
ก่อนก่อนที่ก่อนที่น้องโล้นจะตายนะครับ ก็กินผลปีศาจเข้าไปก็คือผลผลบูนั่นเองผลวิญญาณ
ใช่ แล้วก็กลายเป็นผีหลอกวิญญาณหลอน
ใช่ครับ ถ้าเป็นการไม่เสียเวลาเราเรามาเรามาเริ่มคลิปกันเลยทุกคนมาพวกเรามากันเลย
ไม่ไม่ไม่
ไปไปไปกันเลย
เดี๋ยวเขา บอก ก็เขาบอกเองไงเขาบอกเองเขาไม่ได้บอก
โอเคนะครับท่านผู้ชมเราก็มาแล้วนะ เรามาที่ด่านนี้เราจะเลือกโหมดมีเดียมกันนะ
ใช่ พวกเราก็จะเลือกโหมดมีเดียม เฮ้ย พวกเรา พวกเราจะต้องวางวางวางตัวไอ้นี่ไว้ก่อน
วางรถวางรถครับวางรถวางรถรถ
แต่ วางรถวางรถ
วางรถวางรถ
แต่ผมยังไม่มีตัวรถนะครับล้อเล่น มีอยู่แล้วครับ แต่ แต่ผมยังไม่มีเงินตอนนี้ ถ้าผมมีเงินเดี๋ยวผมจะวางไว้เลย
เดี๋ยวเรามาดู scp กันนะครับ
วาง scp
Nucleus
ฮะ
วาง scp หกหกขีดเจครับ
ถ้าทุกคน อยากถ้าทุกคนยังไม่ดูคลิป Nucleus ที่ อี พี หนึ่งก็ย้อนกลับไปดูได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ใครใครที่ยังไม่เคยดูคลิป อี พี หนึ่งอะครับ ไปดูได้เลยนะ ตอนนั้นถ่ายตอนผมเป็น
อันนี้ผมไม่ได้แนะนำครับ อันนี้แค่โปรโมท
อัน อันนี้อันนี้ก็คือผมตอนเด็กๆ
ถ้าทุกคนอยากดูก็ดู
แต่ผมตอนโตขึ้นมาผมอ้วนขึ้นเยอะเลยครับ เนี่ยผมอ้วนจนแขนผมกลมหมดแล้วเลย แล้วขาผมก็ ก็เป็นขาผิดปกติ เพราะว่ามันเป็นวงกลม เนี่ย ตรงส้นเนี่ยวงกลม
ทุกคน
เล่น มีตัวฟาร์มเงินไหนเขาไม่มีตัวฟาร์มเงิน
มีแล้วมีแล้ว
เขาไม่มี มีเหมือนกัน
แต่เขาจะได้ตัวฟาร์มเงินแล้ว เขาได้จะมีเงินห้าร้อยแล้วเขามีอยู่สี่ร้อย
วันนี้เราจะถ่ายด้วยกันสองตานะครับท่านผู้ชม
ใช่ เพราะพวกเราไม่มีเวลา
สองตานะสองตา
ถ้าพวกผม ถ้าพวกผมมีเวลามากพอผมก็ลงได้เยอะ
หน้า
ใช่ครับ
เป็นอาจจะมาด้วยนะ
ท่านผู้ชมครับหากใครดูคลิปอยู่
ใช่ทุกคนครับ คลิปนี้คลิปนี้
หากใครดูคลิปนี้ก็สามารถไปดูตอนอื่นได้นะคะ เพราะว่าใครที่ดูคลิปนี้แล้ว ตอนนี้สองเวลาสองทุ่มห้าสิบห้านาทีนะครับ
ทุกคน ทุกคนครับ
เพราะว่าเพราะว่า
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยคือ
เพราะว่าทุกคนต้อง เพราะว่าทุกคนควรต้องนอนแล้วนะ ก็คือพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียน ใครที่ไม่ได้หยุดพรุ่งนี้ไปโรงเรียนแนะนำให้หยุดคลิปนี้ก็ค่อยดูวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชม
ใช่ตอน ทุกคนครับไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเพื่อนผมน้ำเงินของผมหายไปไหน ไม่ต้องสงสัยครับ เพราะเพื่อนของผม เล่นแล้วหลุด
หลุด
เล่นแล้วหลุด แล้วแล้วก็กลับมาไม่ได้เลย ก็เลย
ก็เลยลงคลิปกัน
ตอนนี้เขาก็ยัง ตอนนี้เขาก็ไม่ได้อยู่ในสายเราแล้ว
เว้นเว้นคือเล่นแล้วหลุดแล้วก็ไม่ได้เล่นกับพวกผม
ถ้าทุกคนจำชื่อคนนั้นได้
ใครจำ
คนเขาคนนั้นก็คือบุ๊กเบนนั่นแหละครับ
ใช่ครับบุ๊กเบนบุ๊กเบนที่ทำคลิปอะร้านอาหารให้ครูสอนกับเราอะครับ
ทุกคนทุกคนถ้า ถ้าทุกคนอยากรู้ก็ไปดูย้อนคลิปเอ่ออนิเมะไดเมนชั่น Nucleus จะตัดต่อไว้อยู่
ใช่ครับ
คลิปอนิเมะไดเมนชั่นดูที่บุ๊กเบนบุ๊กเบนแต่งตัวเป็นยามาตอยยามาโตะนั่นแหละ
เฮ้ยยามาโตะ
อยากให้ ให้คลิปหน้าเป็น เออ
ทุกคนอยากให้คลิปหน้าอะไรให้ให้
แบบอะไรครับ
Nucleus ลงในชุมชนเลย
ใช่ครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ว่าคลิปหน้าจะลงอะไร ผมจะมีสองทางเลือก สองทางเลือกให้นะครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชม
ถ้าทุกคนโหวตอันไหนเยอะสุดพวกผมจะทำตามสัญญานะ
ใช่ครับ ก็คือการที่ทุกคนมาที่ ช่องผมแล้วก็มากดที่คำว่าชุมชนแล้วก็เลือกได้เลยนะ ถ้าผมจะทำคลิปต่อไปอ่ะก็คือก็คือจะโพสต์ลงในชุมชนนะ นี่ครับท่านผู้ชมนี่คือฝ่าย เอส ซี พี แล้ว เอส ซี พี เข้าฐานเราตอนไหนวะเนี่ย
ไม่รู้ ตอนนี้เลือดเราเหลือร้อยเก้าสิบโอ้ยเร็ว
ตัวมีปัญญาจริง
โอ้ย
ตอนนี้คือเราไม่มีเงินเงินขาดแคลน
อืมอืมอืม มาดูกันนะครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมครับเออ
อืมอืม
พุธหน้า ไม่บอกพุธนะครับ เออ ไม่เชื่อของเราก็
แต่ผมส่วนผมไม่ได้เล่นนะครับ
รหัส
เพราะผมเบื่อ ต้องขออภัยด้วยครับผม
เพราะรหัสเก่าของผมโดนแฮ็กครับ มีโยรุด้วย
โดนบิดซะมากกว่านะ
เขามีโยรุไม่มันไม่รู้ว่าใครบิดเขาอะ
โอเคนะท่านผู้ชมเอาเอาแบบนี้นะครับ
ไม่รู้เขายังไม่รู้เลยเขาไม่ได้เล่นรหัส
คลิปหน้าถ้าผู้ถ้าผู้ชมก็ไม่ต้องลุ้นกันนะครับจะบอกตอนนี้คลิปหน้าผมจะเฉลยให้คือการ spoil ก็คือคลิปหน้าเราจะทำคลิปก็คือช่วยออร์แกนฟาร์มนะคะเพราะว่ารหัสเก่าโดนออร์แกนของออร์แกนเพื่อนผมโดนเกลียนนะครับเลยตอนนี้ต้องเล่นรหัสใหม่
เออแต่ตอนแต่ตอนเนี้ย ตอนแต่ตอนนี้คือ พวกเราตอนนี้คือคนเราขาดแคลนมาก
รหัสเก่าเผ่ามนุษย์เขา ไม่แต่เขาเขาคิดถึงรหัสเก่า ที่มีเออโยรุอ่ะ
กินอยู่นิดเดียว
นั่นที่มีโยรุไอ้ไอ้บุ๊กเบนก็ยังเคยเล่นพร้อมเขาอ่ะ บุ๊กเบนอ่ะ
ให้ให้ Nucleus มาเอ่อเปิดในชุมชนเลยว่า ระหว่าง Blox Fruits กับ เอ่อ map อะไรดี Blox Fruits กับอะไรดี
เอ็มคลิปหน้าก็คือเราทำ Blox Fruits นั่นแหละ
กับอีเวนไหม
ท่านผู้ชมครับใครอยากให้ตอนลง Blox Fruits ด้วยต้องกดไลค์ถึงห้าสิบไลค์นะถึงจะตอนจะสามารถลง Blox Fruits ได้นะใครอยากให้ตอนลง Blox Fruits ด้วยกดไลค์
ทุกคนอย่ากดกันนะครับเพราะผมโบอยากเล่น
กด sub กด sub ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับผมพูดผิดต้องต้องกดถ้าท่านผู้ชมอยากให้ตองมาเล่นด้วยต้องกด sub ถึงห้าสิบ subscribe เลยนะครับถึงตองจะมาทำคลิปหน้าด้วย
ใช่ ต้องกดไลค์ถึงหนึ่งร้อยด้วย ถ้าทุกคนทำตามนั้นได้ จะเล่น Blox Fruits และจะให้
เยอะ
Nucleus ฆ่าผมรัวๆ
เออมีผู้ติดตามมีเยอะ
ผม ทุกคนต้องกด
เป็นแค่สิบซับคือยังไง
sub จนถึงห้าสิบ sub แล้วก็อีกอย่างคลิปนี้ต้องถึงหนึ่งร้อยไลค์ให้ได้นะครับถ้าท่านผู้ชมทำได้ตองจะมาเล่น Blox Fruits ด้วยนะ ตองจะเล่น
เองห้าสิบซับคือยังไงคะ
Blox Fruits ด้วย
ก็ห้าสิบ subscribe ไง ผู้ติดตามอ่ะ
เรียบร้อยนะครับ
ใครที่
ใครไม่อัปเกรดรถตรงนี้ครับเนี่ย ตอง ตองไอมาอัปเกรดรถตรงนี้ดิ
ได้เดี๋ยวอัปเกรดเลยละกัน
เขาเปลี่ยนเป็นนักแว้นละ
นักแวนอ้ออ้ออ้อ
อืม ตรงนี้ก็คือ
แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้รถถังเรายังไม่โผล่มานะครับ
โดนเอส ซี พี ยิง
ต้องใช้เงินสองหมื่นในการอัพ
ใช่ครับ แพงมากเลย
ตอนนี้สั่งที่ เฮ้ยเองเองอัพตัวเองอัพเออตู้ตู้ฟาร์มเงินหน่อย เอส ซี พี อะไรวะ เอส ซี พี สองเก้าสี่นี่มาเออ
ท่านผู้ชมครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปนี้ อี พี สาม ก็คือต้องกดไลค์จนถึง จนถึงหนึ่งร้อยไลค์นะครับ ถ้ากดไลค์ถึงหนึ่งร้อยไลค์ผมจะทำคลิป อี พี สาม แล้วก็พร้อมกับตองมาเล่น Blox Fruits ให้ดูด้วย แล้วก็กด ห้าสิบ Subscribe ด้วย
ใช่ เออแต่แต่ตอนนี้ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเอาแบบนี้เปล่า ถ้าถ้าใครอยาก
มา
ทุกคนครับ ถ้าใครอยากดูคลิปผมเล่น Blox Fruits หรือคิงเลให้ Nucleus มาในในชุมชนเลยแค่นั้นแหละ
เลตองเวลตันแล้วครับไม่ต้องให้ตองเล่นหรอก
ไม่เดี๋ยวช่วยไง เวลยังไม่ตันเลย เวลแค่สามพันกว่าล้อเล่น
เขาอาจจะมีแผนที่เขาแยกมา
อ่าท่านผู้ชมมาแบบนี้ก็ได้ครับ เราเปลี่ยนแผน ก็คือใครอยากให้ตองเล่น Blox Fruits ด้วยก็คือผมจะโพสในชุมชนนะ
หรือไม่ก็คิงเล ต้องโพสในชุมชนเอา
ยิงเล ยังไงตองก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเพราะเวลตัน
คิงเดย์ส่วนผมขอไม่ลงนะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็จะช่วยฟัง
เออตอนนี้ครับเออ ผมผมไม่จะบอก
นี่ตอนนี้ก็ wave สิบหกแล้วท่านผู้ชมครับตอนนี้ wave สิบหกแล้วนะเย้
ถ้าพวกผมโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่พวกผมจะลองถ่ายบล็อกกันดู
เราจะถ่ายคลิปนี้เป็นจำนวนหนึ่งตาพอนะครับ หนึ่งตาพอนะเพราะว่าพรุ่งนี้พวกผมต้องไปโรงเรียน เดี๋ยวไปโรงเรียนสายนั้นสามทุ่มแล้ว
ใช่เพราะผมไม่มีเวลาว่าง เพราะผมไม่มีเวลาว่างกันไง
ครับท่านผู้ชมจะสังเกตได้เลยว่าถ้าผมถ่ายคลิปวันธรรมดาก็คือเราจะถ่ายคลิปค่อนข้างเร็วแต่ว่าพอวันหยุดเท่านั้นแหละครับก็คือเป็นสิบนาทีอัพอะครับสิบนาทีขึ้นไป
ทุกคนครับ ถ้าทุกคนไม่ ถ้า Nucleus จะลงคลิป กี่โมงเหรอเพื่อน เพราะว่า
สุ่มเวลานะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวผมค่อยบอกเอง
ถ้าผมจะลงคลิปกี่โมงก็คือสุ่มเวลานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยบอกเองนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมเฉลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเฉลยตอนวันเสาร์
ถ้านิวเคสเออ
คือ พวก
ถ้าวันถ้าวันเสาร์นิวเคสจะลงคลิปเยอะนะครับ
ใช่ลงคลิปเยอะด้วย
นั่นก็คือ
มานะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอัพรถถังมาแล้วนะครับ
เสาร์กับอาทิตย์จะลงเออ
ตอนนี้คือพวกผมพวกผมคือแบบตัวโคตรเยอะอะยังไง ก็ไปที่คลิปได้แล้ว
ใช่ครับ แต่ตัวปืนแทบไม่มีประโยชน์ <laughs> บอกได้แค่นี้
เดี๋ยวตอนคลิปสุดท้ายผมจะเฉลยว่าทำไมวันเสาร์อาทิตย์ผมไม่ค่อยว่างตอนเช้า เดี๋ยวบอกคลิปเดี๋ยวบอกตอนปิดคลิป
ท่านผู้ชมครับตอนนี้พวกเราก็มาดูกันนะครับ ตอนนี้หอขอยังไม่พูดนะครับ เพราะว่าเพราะว่า เพราะว่าพวกตองกับออร์แกนน่าจะมีเรื่องที่อยากพูดกับท่านผู้ชมอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ตอนสุดท้ายแล้วกัน
ออร์แกนมีอะไรพูดกับท่านผู้ชมไหม
ถ้า คุณจำผมจำชื่อชื่อผมได้ตอน ที่ผมเล่นในคิงเลกับนิวเคลียส เออแบบ จะมีชื่อผมถ้ากดเข้าไปในชุมชนแล้วดูด้านบนมันจะเหมือนแบบเป็นเป็นรูปถ่ายของ เป็นท่านกับนิวเคลียสกับผมอะที่มีชื่อผมเป็น R E X underscore I O N ใช่เหรอครับ ก็คือผมผม เคยเล่นกับนิวเคลียสมานานแล้ว แล้วผมก็เป็นเพื่อนนิวเคลียสมาก่อน
มานะคะ
นานแล้วเป็นปีแล้ว แต่พอดบีพอดบี บีเคยถ่ายคลิปกับพวกเราไหมนิวเคลียส
เอิม ท่านท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชม ช่วงนี้ คนที่ชื่อว่าพอดบีอาจจะไม่ค่อยเล่นด้วยนะครับ ทุกคนอาจจะคิดว่าพอดบีเป็นใคร พอดบีจำได้ไหมครับ ที่ที่ตอนนั้นอะครับ ที่อยู่คลิปอันเนี้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมนึกก่อนว่าคลิปอะไร เอิมคลิป เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมนึกอยู่ ว่าผมมาคลิปตอนไหน อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมแป๊บนึงนะผมนึกอยู่ผมนึกอยู่ ต้องขออภัยด้วยครับผมลืมว่าพอสผมนั้นตอนช่วงคลิปไหน
ถ้าทุกคนจำชื่อคนนี้ได้ก็คอมเมนต์มาได้
เอออันนี้เปลี่ยนเป็นเรื่องแรกของเซนทรัลแล้ว ก็เป็นเก่าโดนปิดครับ
อ๋อจำได้แล้วท่านผู้ชม ก็คือพอสมาก็คือพอสอะครับเขาจะมา โผล่ตอนช่วงรอ Hotel Update เอ่อ อี พี สองครับ ตอนที่ไปห้อง เอ หกศูนย์นะ ตอนช่วงท้ายๆอะครับพอจะโผล่มานะพอจะโผล่มา อยู่ดีๆก็โผล่มาแบบงงๆอะครับ
ทุกคนครับตอนนี้ตอนนี้พวกเพื่อนเพื่อนเราคือแบบหายไปเยอะมาก ภูวิทย์กับพอดบีแล้วก็ซัน หายไปเยอะมาก
ใช่ครับ ถ้าท่านผู้ชมความจำดีนะ ถ้าจำชื่อสามคนนี้ได้ คอมเมนต์มาบอกนะครับ
ใช่ แต่ถ้าเพื่อนผมมีคนนึงชื่อว่าบุ๊กเบนเนี่ย ถ้าไม่มาอีกคนคนทุกคนดูก็น่าจะลืม
บุ๊กเป็น บุ๊กเว้นแบบเล่นไม่ได้ครับเพราะบุ๊กแล้วหรือ
บุ๊กเบนพอสซันซันแล้วก็ภูวิทย์ ซันซันทำคลิปกับ Blox Fruits กับเองหนึ่งหนึ่งกับเองประมาณห้าเดือนที่แล้ว ถ้าทุกคนจำได้ ถ้าทุกคนเคยดู
ใช่ครับ
ตอนทีพีหก
แล้วก็อีกคลิปหนึ่งก็คือคลิปอะไรนี่แหละ
ทุกคน ผมฟังเรื่องการหมุนควรทำทำดีครับ
ตอน ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเวฟที่สิบห้ากันแล้วนะครับวู้
ที่ไม่ทำ
ตอนนี้รถถังเต็มแม
แต่ในเคส
ตอนนี้คือพวก
ปอะครับท่านผู้ชมลองคิดดู ท่านผู้ชมลอง
มีเคสอิงถาม
ใช่
ถ้าเขาเวลแต่แล้วเขาควรทำเผ่าอะไรวีสี่ดี
ท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชม อย่าถ้าท่านผู้ชมแบบอยากความแบบแสดงความคิดเห็นว่าถ้าออแกนเลเวลตันแล้วจะทำเผ่าวิสีอะไรมาคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ
ถ้าเผ่ามิงเผ่ามนุษย์ เผ่าสกายเปีย แล้วก็เผ่า คุณจะให้ออร์แกนทำเผ่าอะไร ก็คอมเมนต์มาเยอะๆ ถ้าคอมเมนต์อันไหนเยอะที่สุดคนคนนั้นก็ได้เผ่านั้นเลย
แล้วก็เผาไซบอกด้วยนะครับ
ใช่ แล้วคนนั้นแล้วแล้วออร์แกนก็จะทำเผ่านั้นทันที
แต่ผมรู้สึกว่าอยากได้เผ่าชาร์กนะครับ
ก็ไปทำสิครับจะไปถามทำไม
ไม่ แต่ถ้าสมมุติว่าคนดูโทมูเออคนดูเผลอเออโหวตเผ่า เผ่าเงือกนี่คือไอแกนต้องใช้จริง ๆ นะ
แต่ตอนตอนนั้นน่ะ เขาเล่นกับมีเกระ ตรงถึงผมได้เผ่าชาร์กก็ยาก
บอกว่าตัวเองได้เผาชัก เสียงเพลงมัน เหมือนว่าตอนนี้บอสจะมาแล้วนะครับ
นี่เคียจะเล่นกันกี่ตานะ
หนึ่งตาพอ
ใช่ เพราะพวกผมไม่มีเวลาว่างกันแล้ว พวกผมก็ต้องไป
ไปนอนนะครับ
นอน
ไปนอนนะท่านผู้ชมต้องเข้าใจด้วยแต่ว่าถ้าผมโลแต่ถ้าผมแบบถ่ายคลิปช่วงวันเสาร์ที่นะครับเราจะเราจะถ่ายคลิปแบบประมาณ สิบนาทีขึ้นไปอะครับ สิบนาทีอัพ
ไม่
ใช่
เราอาจจะอยู่ที่ประมาณสี่สิบนาทีก็ได้
ใช่ครับ
หรือสามสิบนาที ตอนนี้บอสได้ออกมา
ตอนนี้ S C P S C P อะไรวะจำไม่ได้ ตอนนี้ผมแหลกมาก
สี่สี่
ตอนเนี้ย
หกแปดสอง
โอ้โหท่านผู้ชมครับบอสมา เฮ้ยท่านผู้ชมครับนี่คือหน้าตาของบอสนะครับ โอ้โหรถถัง รถถังยังไร
คือรถถังแบบโหดจริงนะครับ
รถถังโหดมากเลย
เรียก
รถถังโหด
นะครับ
ว่ามันเป็น
จริงนะ
เป็นผู้ที่ดีนะ
ชนะเพราะรถถังนี่แหละทุกคน
นี่ เป็น ที่เป็นอะไร
ใช่ครับส่วนใหญ่ชนะเพราะว่ารถถังนะ
เพราะตัวอื่นไม่ได้ตีแรงเท่ารถถังเลย รถถังตีแรงกว่าเยอะ
ใช่ครับ
แล้วก็ตายนะ
เรียบร้อย โอ้โห
มิโซ
เป็น
เรียบร้อย โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็กลับมาที่ล็อบบี้แล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วครับ แต่ว่าก่อนที่จะปิดคลิปนะครับ ก็ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก่อนที่จะตัวลาไปก่อนนะครับ ตอนจะบอกอะไรกับทุกคน
ถ้าทุกคนอยากให้ผมเล่นคิงเลกดหนึ่งแต่ถ้าทุกคนอยากให้ผมเล่น Blox Fruits กดสองถ้าคนไหนโหวตเยอะที่สุดคนนั้นจะได้เห็นพวกผมเล่น map คิงเลหรือ Blox Fruits แค่นั้นแหละ
เอิมก็ก็คือ พูดไงดี ผมจะโพสในชุมชนนะครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมโหวตว่าจะได้เลยเลยระหว่างที่จะให้ เล่น map อันเนี้ยอะไรนะ map Blox Fruits ช่วยออร์แกนฟาร์มแล้วก็หรือว่าผมกับตอง หนึ่ง วี หนึ่ง กัน ใน Blox Fruits นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ bye bye เฮ้ยพี่หลอกวิญญาณร้อน
บายบาย
ขอบคุณครับ
bye bye ครับทุกคน bye bye ท่านผู้ชมหน่อย bye bye หน่อย
บายบาย คิงเลครับ บาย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 อ้าวเบลวุย